สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เอ่อเกือบจะ midnight แล้วนะคะ ของเวลาอังกฤษนะคะอ่า English time นะคะ English time นะคะ World time โอเคอ่า now I'm staying this hotel นะคะ Yeah, this hotel นะคะ Four star hotel นะคะ in England Four star hotel in England นะคะ เอ่อที่พักบอกได้เลยนะคะว่าขอแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ้ามาเที่ยวที่เอ่อทางยอร์กเชียร์นะคะ มาทางยอร์กเชียร์แล้วก็มาพักที่ บิลลิงตันนะคะบิลลิงตันนะคะ ก็จะติดน้ำทะเลติดมหาสมุทรติดน้ำทะเลเลยนะคะเพื่อนๆนะคะติดน้ำทะเลติดมหาสมุทรเลยนะคะ ก็เป็นสถานที่แบบ tourist sightseeing อ่ะเออเหมือนพัทยาเหมือนพัทยาบ้านเรานะ เหมือนพัทยาเหมือนภูเก็ตบ้านเรานะคะมาติดชายทะเลชายหาดนะคะ แล้วก็ทุกคนเขาจะ คนที่ชอบเอ่อจับปลาคนที่ชอบเอ่อนะคะคนที่ชอบเอ่อเกี่ยวกับเอ่อจับปูจับปลานะชอบทางทางทะเลนะคะ ชอบจับหอยจับกุ้งปูปลาเขาก็จะมีกิจกรรมของเขานะคะ ก็ไปจับที่หน้าผานะคะหน้าผาแต่มันก็มีสนามกอล์ฟที่นี่นะคะ เพราะว่าที่บิลลิงตันนะมีสนามกอล์ฟสามที่เลยนะเอ่อถามว่าทำไมพี่คิมถึงเลือกมาที่นี่นะคะ มาเลือก